นมัสการครับผมพระอาจารย์
อ้าวเจริญพรก็ไม่โจกเอาคือมาดูแต่คือนัดกันคือบอกกันแล้วว่าอย่าล่มดู นะ
<laughs> อันพอดีเมื่อวานลืมครับ
เรื่องมันอีก
ลืมเอา กระตุ้ดไปนั่นครับผม
เอ้ยหาทางไอ้สินี่นะ จำเป็นฟ้อนั่นฟ้อนี่ลืมนั่นลืมนี่
<laughs> ก็เลยพอดี เอฟ ซี มัน เพิ่นสั่งมาบาทนี่ว่าได้ยินในคลิปว่าอาจารย์บอกว่าอยู่กับอาจารย์มีอยู่ยี่สิบอัน
อืม
เอ้าผมก็จังค่อยคิดว่าผมลืมถามเบิ่งลืม ลืมเอาไปนำก็เลยนี่แหละครับมาเบิ่ง
เรียกคะแนนไม่เรียก
ยี่ยี่ยี่สิบอันอีหลีบ่ครับนี่
จากนับหล่นรับร่มคมในลีล่าลายนะคนมีโชค
<laughs> เอา เอาลืมอีหลีครับพระอาจารย์ว่าได้ตั้งใจลืมนี่นี่
นี่เท่านั้นเหมือนกันวันนี้เท่านั้นแหละ
เออผมบ่ได้คิดจักเม็ดที่ว่าถ้าผมเอาไปแต่เมื่อวานมื้อนี้ สิบ่ได้เข้ามาอีกเนาะบ่คิดเด้พระอาจารย์ ครับแต่ว่าผมบ่เอาไปนำล่ะเมื่อวาน <laughs> ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเอาไปนำครับผมเอาไปส่งให้
นี่เท่านั้น
เอฟ ซี เพื่อเพิ่นสั่งจองมาครับ
อืม แต่หลวงพี่รุ่นนี้มันสิเป็นบ่แม่นอันนั้นนี่ บอกก็ยังไงเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะเมื่อวานเนาะเพราะว่าหลวงพี่เจ็ดหัวแบบรุ่นนี้
ครับกับกับบ่เป็นหยังครับผมเพราะว่าเป็นมหาลาภคือกัน
อืมแต่ว่ารุ่นเดียวกันมันเป็นหาลาภ
เป็นมหาลาภป่าไผ่ลีคือกันที่
เนี่ยชุดนี้หลวงพี่ว่าจะเก็บไว้นะ
อ๋อต่างหมู่ก็เลยคิดว่าจะเก็บไว้แม่นบ่ครับ
เออจะเก็บไว้สิบ่
ว่าจะเก็บไว้หาเทื่อมีผู้มาถามอยู่วัด
อืม
พอได้ ให้เพิ่นจังซี่บ่ครับ
อืมนั่นนี่
อ๋อ
เพื่อนก็มีโยม ทั้งคนละสุราษฎร์บ่
พระอาจารย์อันนี้คืองามแท้นี่
เลย
นี่ครับมีอันเดียวนึงไหมนี่
เนาะมันก็หลายหัวเนาะมันมันสิมีหัวสีขาวมันก็เหมิดไปยังวะ
สีทองนี่ครับงามเหลี่ยม
อืมสีทองมันสิมีนี่มันสิมีสามสามหัวนี่มันเบิ่ง ไว้เฮ็ดไว้ก็ได้อันนั้นตัว อืม แต่ว่า
โอ้หัวไอ้ตรงไอ้ขั้วแตกต่างพระอาจารย์ก็ได้เก็บไว้ติ
อืมเออก็ได้เอาไว้
ครับบัดนี้พอดี เอฟ ซี ก็ถามกับพระอาจารย์มาแม่นบ่
อืม ก็
เอาเดี๋ยวผมก็จะไปส่งให้
มีเท่านั้นล่ะจักอันบุ
ครับมีสิบเก้าอันครับผมนับเบิ่งนี่
บ่ ยี่สิบอันก็ไม่ได้
ยี่สิบอันที่จะส่งให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยู่สุราษฎร์บ่
เออเพิ่นเพิ่นอันนี้มา
อืม โอ้แต่ว่าผมเห็นแล้วผมเล็งแล้วดิเพราะว่ามี คือมีท้าวเวสสุวรรณนำครับ
โอ้อันนี้สิเฮ็ดอันแจก แจก เอฟ ซี มือที่มือจัดงาน
โอ
อื้ม นี่เพิ่นเบิ่งก็ได้
นี่บ่ครับ
อืม
โอ้ยลงยาพร้อม
แต่ว่าแต่ว่าตัวตะกรุดมันจะเป็นอันหน้าค่าดิบ่แม่นตัวนี้ดิ ตัวตะกรุดนะ
อ๋อตะกรุดจะเป็นอ่าอ่า
หน้าคาดเลย
นาคาเรียกทรัพย์
เออกับอันเวสสุวรรณ
คู่กับท้าวเวสสุวรรณให้ให้จังซี่ไปน้ำกันจังซี่บ่ครับ
อืม อืมไปสั่นแหละ
แจกวันที่สิบเอ็ด
อืม
ผู้ที่มาเมื่อนั้นก็เป็นบุญเดือนสี่พร้อมแม่นบ่ครับ
อืมเป็นบุญประจำปีพร้อม
เป็นบุญประจำปีพร้อมเป็นบุญเดือนสี่
ก็ได้เฮ็ดเที่ยเดียวมันค่อยนั่นสนุก
มีสอยดาว
นี่ โอ้ยคนมีโชคยังมาทายเบิ่งกันของจักสานบ้านพระอาจารย์ ราศีลายบ่
ที่เพิ่นมา
เพิ่นมาลงวัดนี่ละ
มาลงวัดมาเฮ็ดไอ้ กะต้องกะตาตะกร้าเฮ็ดของเฮ็ดหยังในของจักสาน
ของจักสานไปซอยดาวเออ
เฮ็ดใส่สอยดาวบ่ครับนั่น คือว่ามีฮอดไอ้ รถกระบะพุ่นครับอาจารย์แม่นบ่
นี่แล้วก็มาจอดไว้ <laughs> น้องกับแม่นมาสั่นเขามาจอดเนาะเขามางานเขาก็มาจอดรถกระบะ
บ่ เพราะมันเอากระบะมาใส่สอยดาว
รถเก๋งจะมีเนาะมาจอดไว้
มอไซค์พร้อม
อืม อันน่ะเดี๋ยวจากนั้นเมื่อใดของเวลาจะมาไทย
ครับ เพื่อที่รวบรวมของมาแล้วมันบอกครับว่าสอยดาวที่จะเตรียมมามาใส่งานสอยดาววันที่สิบเอ็ดใกล้แล้วดิครับอาจารย์ใกล้มือแล้วดิ
อืม ใกล้เรา จักสาร
ครับ
มีแต่ไทยบ้านบ้านเฮาน่ะลงมือเอง
ครับ
บ่ได้ไปนี่มาใส่เลยมีแต่ชาวบ้านร่วมมือกัน
ได้ยินเขาแว่วๆว่ามีอีหยังก็ครับไอ้ลำวงชาวบ้านบอกอีหยัง
ลำวงชาวบ้านก็มีอันนั้นชาวบ้านเพิ่นจะ
จัดจัด
ตัดดอกอืม
อ๋อ
อืม
หนังมากบ่ครับอาจารย์หนังกลางแปลงมากบ่ครับ
นักกลางแปลงนี่เบิ่งคนมันต้องได้ฮู้
โอ้ หนังกลางแปลงยังไม่แน่ใจ
แต่ว่า อยู่บ้านเนาะอันอยู่บ้านพระอาจารย์นี่ส่วนมากมันก็สิเป็นหนังกลางแปลงล่ะยามมื้อแลงยามตอนแลงน่ะ
ครับ
เพราะว่ามันบ่เคยขาดหรอกหนังกลางแปลงเพราะว่าเป็นประจำปีนั่นไผบ่เบิ่งก็ให้พวกอยู่ซุมอยู่วัดนั่นได้เบิ่งว่าซั่นดอก
อ๋อ
นั่งขาวตาพากเบิ่งรถว่าซั่นดอก
ให้ว่าปูยาเอ้ยปู แล้วก็พุ่ม พวกอ่าพี่นางฟ้า เพิ่นมักเบิ่งหนังกลางแปลง
ซุป มันสิเป็นซุปปีมันสิบ่มีหมอลำนี่
ครับ
มันมันยังบ่เอาจักเที่ยมีแต่มีแต่มีแต่หนัง
อ๋อ ครับ
ยังมื้อแลงแม่นเพิ่นว่าสิเป็นคนเบิ่งบ่ล่ะมาซ่าว่าซั่นโอ้ยเดี๋ยวจะไปสิเบิ่งซั่นตายไปโลด
ครับ
ซุ่มอยู่วัดเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่นั่นแม่ว่าซั่นดอก
ครับ อืม เอากะวันที่สิบเอ็ดนะครับเนาะ บาทนี่ ว่าอย่างครับ
อิหยังอีก
อัน
นั่นนั่นง้อมันเก่าอีกบ่
เอา <laughs> ขาดมาได้นี่ครับอาจารย์มือนี่วันที่ยี่สิบครับผม
อืม
พระอาจารย์ที่ฝันว่าปูเอาป่ามาให้นั่น หกสิบตัวแล้วก็ตะเกียกตะกายมาเองอีกตัวนึงนั่น
อืม
อันนั้นฝันตองวดที่ครับฝันแต่คืนวันที่สิบหกผุดดิ
เด้อ
เมื่อนี้วันที่ยี่สิบแล้วผ่านมาสิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้าผ่านมาสามคืนแล้วครับ
นั่นมันเป็นยังไง
พระอาจารย์บอกมีความเคลื่อนไหวอีกอย่างแน่บอกครับจักหน่อย
เขียนแล้วไปชั่วมือแล้วย่างไปชั่วมือแล้วเขียนไว้ <laughs> ก็เขียนเฮ็ดเลย
<laughs> โอ้ยความเคลื่อนไหวความฝันพระอาจารย์
โอ้ยถามความฝัน
ครับผมมีอย่างเพิ่มเติมบ่
โอ้ยมัน ยังบุ ฝันว่า นี่ผู้นี้อันนั้นเขาไม่คนหาบของมาเอาหาบกระตามา หาบยังมาก็ได้ถาม หาบป่ามาปูจับป่าได้หาบป่ามา
หาบหาบปลาเขามาเขามาในวัดนี่บ่ครับ
อืมเขามาหาปูจับป่า
เพิ่นเอามาให้บ่ครับ
อืม
หาบมาเป็นหาบเลยบาดนี้
อืม
เอ้ยบางหันงวดที่แล้วเอาไข่มา ศูนย์มาแต่มาล่างเนาะ
อืม
ครับบาดนี้สำหรับงวดนี้ เอาปลามาให้สองรอบแล้วสองคืนเลยบาดนี้
อืมหาบมานี่หาบมา
บาดนี้หาบมาเลย
หาบมาก็เพิ่นก็ว่า
อื ม
ปูจับป่า
ปูจับปลา โอ้เอาปลามาให้ปูจับปลา
อืม
แต่ว่าหาบมากครับ อืม
จะมีแต่นั้นล่ะพระอาจารย์ก็บ่ได้คิดหยังหรอกก็คือก็ฝันว่าคน
ครับ
จับป่าแล้วเพิ่นสิมาให้แบ่งกันแบ่งให้กินติก็สิคิดไปซั่น
คนเพิ่นเสียว่าใส่บุญนี่บ่ครับคือเสียเอามาไว้แต่ไว้แท้
ก็จะจักแล้ว จังว่าแปลกก็จะว่าป่ามากกว่าวัน ที่เป็นบุญคือมีป่ามากโลดซั่น
บ่มันแปดสิมาซะบ่ครับอาจารย์
โอ้ก็จักแล้วเนาะเพิ่นสิฮู้นำ
<laughs> แต่เก่ากัน ปลาปลานี่ ปลาก็ต้องแปดนี่ครับผมอาจารย์
เออนั่นน่ะ
แต่ว่าตัวเลขที่อาจารย์ให้ไว้ก็คือ อ่าที่ ที่แปลความฝันแรกนะครับก็คือแปดหกหนึ่ง กับแปดหนึ่ง นะครับบาทนี้เมื่อคืนนี้บ่ครับที่ฝันนี่ล่าสุดเนาะ
อืม อืม
คืนวันพระนี่ครับอาจารย์เมื่อคืนนี้วันมือ
อืม
อ่าแรมสิบห้าค่ำบ่ครับ มือแรมมือดับเมื่อคืนนี้วันพระใหญ่ นะครับแต่ว่าไม่ใช่ข้างขึ้นแต่เป็นข้างแรม หาบป่ามาให้ผู้ใดหาบมาเนาะครับอาจารย์
ผู้ ผู้หญิง
ผู้หญิง ถ้าผู้หญิงนี่น่าจะเป็นพี่นางฟ้าละไปคิดว่า
อืม ผู้จับปลาได้ได้หาปลามาให้สินะ
ครับปูจับป่าก็เลยหาบป่ามาให้นะครับ เอาขึ้นมาทั้งกุฏิบ่ครับอาจารย์
บ่ล่ะ เมื่อคืนมันไหวก็ข้าว
<laughs> โอ้ยอาจารย์มีมีสาน้อยอยู่เนี่ยครับขังไว้ก่อนครับผม
ไม่ก็กินมังสาเลย
สาน้อยอยู่ตั้งนานนี่ไหม <laughs> ป่ายังเนาะอาจารย์หามา
บ่ฮู้แต่ว่าก็ว่าป่าก็เลยว่าป่า
โอ้ ได้ยินแต่บอกว่าหาป่ามาให้แต่ว่าใน
ปูจับปูจับป่า
ปูจับป่า
ได้ เลยเอามาให้
ครับ เลยเอามาให้แต่ว่าหาบมาเป็นหาบเลยบ่ได้เอาใส่ของเอาใส่หยังมา
บ่ หาบมา
หาบใส่กระตา
แต่สิใส่หยังก็ต้องว่าหาบ
ครับ แต่ว่าพระอาจารย์ก็เลี้ยวบ่เห็นตัวป่าดอกเนาะ
บ่บ่
ครับได้ยินมีแต่เพิ่นบอกว่าปูจับป่า
แต่ว่าอืม
ครับเอาป่ามาให้ปูจับป่า อืมปูจับป่า ตีบ่เนาะบาดนี้เนาะ
ตีหยังอีกยังว่าฝันไปหาตีมันมาลอยไปธรรมดา
นี่สิมาย้ำตัว แปดหกหนึ่งนี่บ่ครับ
ตักล่อล่อเบิ่งอีกก่อน
เล่าเบิ่งอีกก่อนนะครับเนาะ
อืม
บาทนี้จะเป็นวันที่สิบหก เอ้ยบ่แม่น ต่อไปต้องเป็นงวดวันที่หนึ่งมีนาแม่นบ่ครับ
อืม
หนึ่งมีนาโอ้ยปูเป็นยังบุญยังคุณปูสิบ่ ให้ใส่บุญแน่บ่
ให้รอผู้ที่ให้เราฉลอง
ฉลองบุญเดือนสี่
พระอาจารย์พร้อมเนาะ
ครับฉลองเจ้าต่อพระอาจารย์นำบ่เนาะ
ผู้พระวัดเขาว่าก็ดีบ่ก็ดีบ่
แต่ว่าให้ว่าฝันดีแล้วล่ะเนาะเพราะว่าที่เป็นบุญเป็นงานเป็นกหาป่ามาไว้ถาแล้ว
อืม อืม
สาหน่อยก็มีไว้แต่ขังอยู่ ขังใส่สระประคาบเลยครับผมอาจารย์ <laughs>
โซ่บ่ได้ตัว
แต่ว่าพระอาจารย์บ่บ่ตีตัวเลขหรอกเนาะครับเนาะ
เอ๊ะบ่ได้ไปตีเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นหามาให้ซิเนาะ
ครับก็ เพราะว่าก็บ่ฮู้ว่าปลามีจักโตฮู้แต่ว่าหาบมาครับบ่คือฝันต่องวดต่องวดนี่ฮู้ว่าปลามีหกสิบ
อืม
โตแล้วก็ตะเกียกตะกายมาอีกตัวนึงเป็นหกสิบเอ็ดโต
อืม
นะครับก็เลย ก็เลยพอจะตีได้เพราะว่าเป็นจำนวนเป็นตัวเลข แต่ว่าอันนี้ฝันซื่อๆหรือว่าเพิ่นจะมาบอกไปนั้นได้ว่าเลขมันจะหาบบ่เนาะ
จากจากบ่ฮู้จักนำ
<laughs>
มันสิมารอแต่ว่าอยู่ก็นี่มันบ่ฮู้จักบ่ฮู้จัก
คันหาบนี่ โอ้ผมเว้าเรื่องหาบผมคิดถึงป้าดงเฮงครับ
มา
ป้าดงเฮงกับฝันมาได้หาบน้ำนี่ครับอาจารย์
มานั่นมันบ่
หาบน้ำแต่ว่านี่หาบป่าครับ แปลกๆแล้วงวดนี้
ป้าดงเฮงฝันว่าได้หาบ
หาบน้ำครับ
เฮาบ่ได้ฝันว่าเฮาอาบหาบน้ำนี่เพิ่นหาบปลามาให้
เพิ่นหาบป่ามาให้นะครับก็หาบคือกันล่ะครับหาบ งวดนี้เลขสัญจรชุมพรครับ
บ่
ครับผมสัญจรชุมพรนะครับหนึ่งหนึ่งเลขเบิ้ลก็ออกแล้ว
นอน
สี่หนึ่งหนึ่ง
จำงวดนั้นได้บ่ งวดสัญจร สัญจรที่สามเที่ยนะ
ที่สัญจรป่ะครับมันโดนแล้วจำบ่ได้แล้วครับอาจารย์นานมาแล้วเนาะ
ที่แปด ห้าศูนย์บริไทยแปดศูนย์ห้า
งวดแปดศูนย์ห้าสัญจรอยู่ป่ะครับ
สัญจรตัว
อืม
เพิ่นมาบอกสามเที่ยนะ
ครับ สามตัวแตกงวดแปดศูนย์ห้านะครับ
เออเพิ่นมาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปรุไทยนะ
เปลี่ยนอันนั้นคือเปลี่ยนก่อนหวยออกสองวัน
อืม
งวดแปดศูนย์ห้านะครับ
อืม
แต่ตอนแรกๆได้มาหนึ่งหกสามก่อน
อืม แล้วก็มาแปดห้าแปด
แปดห้าแปดเป็นทะเบียนรถ
อืม
ตอนนั้นเนาะที่ทะเบียนรถอ่ารถเบนซ์ จักแม่นรถเบนซ์บ่บัว
รถกระบะ
และ รถกระบะมันบ่ครับ
เอองวดนั้น
และสุดท้ายก่อนหวยออกสองวัน
ผู้มาบอกเอาไข่ไปทุบหัวมันนะ
ผู้มา มาเปลี่ยน
แล้วเขาเขาเขาก็มาถวายไข่สามพัน ห้าร้อยแปดฟอง
ครับ สามพันห้าร้อยแปด ฟองเนาะ ครับ งวดนั้นปู่บอกเอาไข่ไปทุบหัวมันมันไปใส่เอาไข่ไปทุบหัวมันดู ออกแปดศูนย์ห้า
อืม
ครับแล้วก็ขึ้นก้อนหวยออกเลยเอาไข่มาถวาย สามพัน ห้าร้อยแปด ฟอง ก็ออก แปดศูนย์ห้าล่าง ศูนย์แปด
จังว่าบอก ถามันเป็นสัญจรมันเป็นแน่นอน
ครับ รอบนี้สัญจร นะครับต้องล่อเบิงไกลๆมือ
มันรอลงที่งวดนั่นน่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นกะตัวเลขณตอนนี้ที่เป็นตัวเลขบ่มีตัวอื่นนะครับเนาะมีแค่ แปดหกหนึ่งกับแปดหนึ่ง แล้วก็ชอบส่วนตัวพระอาจารย์ก็คือสามแปดแค่นั้น
อืม
นะครับ ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงจังใดก็ อาจจะต้องนั่นแหละครับใกล้ๆมือ
สามสามมื้อสุดท้าย
ประมาณสามมือสุดท้าย
กับขึ้นก่อนหวยออก
กับคืนก่อนหวยออก
มันสิหูเลย
ครับ อันนี้คืองวดที่เป็นเลขสัญจรเพิ่นมักจะมาเปลี่ยนช่วงโค้งสุดท้าย
มันมันสัญจรนครนายก
ครับ เอาโอเคครับผมสำหรับความฝันของพระอาจารย์ครับ เล่าสู่ฟังครับแต่ว่าบ่บ่ตีเป็นตัวเลขครับผมครับเป็นตัวเลขแค่เลข ชุดเก่านี่แหละ นะครับแต่ว่าถ้า เอฟ ซี มีความคิดเห็นจังใดก็ให้เพิ่นลอง อ่าคอมเมนต์มาเบิ่งลักษณะว่าหาบป่ามานี่สิเป็นจังใด
อืมก็มัน ก็ไม่รู้ก็ไม่โชคเลย
<laughs> เอาโอเคครับผมวันนี้ก็ผมก็สิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้นะครับเนาะ
สาธุสาธ
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
ุ สาธุสาธุสาธุ